มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนักร้องชื่อดังซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลอย่างเบิร์ดธงไชย แมคอินไตยด้วยความสามารถและการวางตัวที่ดีทำให้พี่เบิร์ดมีแฟนคลับอย่างเหนียวแน่น และกลายเป็นดาวค้างฟ้าจนถึงทุกวันนี้ ไร่อุดมสุขของพี่เบิร์ดแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาล มีพื้นที่มากถึง 100 ไร่ อยู่ที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายเลยทีเดียว รอบบ้านบรรยากาศดี ดูสดชื่น ท่ามกลางไร่นาอันเขียวขจี ซึ่งบ้านสวยสีขาวหลังนี้ เขาได้ออกแบบรวมกับพี่ชายที่เป็นสถาปนิกสำหรับอยู่ร่วมกันกับคุณแม่ พี่เบิร์ดเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า บ้านหลังนี้ออกแบบให้ง่ายๆเข้าไว้ เลยออกมาแบบสูงๆ โปร่งๆ โล่งๆ ใหญ่ๆ เหมือนศาลาการประเรียน นอกจากนี้ บ้านหลังนี้ยังมีทะเลสาบรูปหัวใจ มีปลาในนั้นมากมาย ในตอนเย็นเขาจะพายเรือเล่น บรรยากาศดูบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ วิ่งออกกำลังกาย หรือเดินเล่นรอบๆบึง คงจะสดชื่นเลยทีเดียว ส่วนตัวพี่เบิร์ดก็ลงทุนลงแรงทำไร่นาด้วยตัวเอง อย่างการปลูกพริก เขาก็เอาพริกมาจากทั่วประเทศ ทั้งยังนำมาวิจัยและทดลองปลูก แล้วก็แจกจ่ายพันธุ์พริกให้กับชาวบ้านด้วย หลังจากนั้นก็เอาผลผลิตมาส่ง แล้วก็ได้เงินกลับไป ทั้งยังได้อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่มาช่วยวิจัยโครงการในเรื่องดิน ว่าควรจะปลูกอะไรดี รวมถึงการวิจัยน้ำว่ามีออกซิเจน ไนโตรเจน เหมาะสมที่จะปลูกพืชไร่หรือไม่ การที่บ้านมีบึงขนาดใหญ่และมีน้ำพุ นั่นก็เพราะว่าเพื่อให้เกิดออกซิเจนในน้ำ จะได้นำมาหมุนเวียน เลี้ยงปลา ใช้ในนา ในไร่ หรือจะสูบเข้าเครื่องกรอง เพื่อเอามาใช้ในบ้านก็ได้ พี่เบิร์ดได้บอกกับชาวบ้านว่า ให้ดูแลครอบครัว ดูแลที่ดินกันให้ดี แล้วเบิร์ดจะดูแลเขาให้มีงานทำ ใครมีปัญหาอะไรก็ให้มาพูดคุยกัน อย่าถึงกับขายที่ ไม่มีตังก็มาบอกกันได้ หากชาวบ้านเพาะพันธุ์อะไรอยู่ เขาก็จะช่วยหาทางที่จะให้เกิดผลที่ดีจากสิ่งที่ทำอยู่ เช่น ข้าว ลิ้นจี่ ลำไย พริก ทำโรงอบ เพื่อเป็นแหล่งรับผลผลิตของหมู่บ้าน และหมู่บ้านใกล้เคียงด้วย เป็นบ้านไร่ที่อุดมสมบูรณ์ สมกับชื่อที่ว่าไร่อุดมสุขจริงๆเลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ